Are you winning, son?
Oh no!
ความเจ๋งในการ animate MV ของเทพเจ้าโลลิที่ไม่ใช่แค่ความ smooth เชื่อว่าหลายคนที่ดูอนิเมะญี่ปุ่นน่าจะพอรู้อยู่แล้ว ว่าส่วนมากอนิเมะญี่ปุ่นจะใช้วิธีการวาดภาพหลาย ๆ ภาพและนำมาเรียงกัน หรือที่เรียกว่า frame by frame และการทำแอนิเมชันแบบ frame by frame จะมี 2 วิธีใหญ่ ๆ หนึ่งในวิธีนั้นหลายคนเรียกมันว่าการทำแอนิเมชันแบบ pose to pose นั่นก็คือการวาดท่า pose ของตัวละคร โดยที่เลือกจากท่า pose ที่สำคัญที่สุดก่อน และ pose ที่สำคัญที่สุดในท่าทางของตัวละคร คือ pose ที่บอกได้ว่าตัวละครกำลังทำอะไรอยู่ในจังหวะนั้น และก็มักจะเป็น pose ที่เลือกมุมที่มีเสน่ห์ที่สุดของตัวละครออกมา
Call an ambulance!
นักทำแอนิเมชันเรียกมันว่า Key Pose และการเลือกท่าทางที่จะนำมาวาดเป็น Key Pose นั้น ขึ้นอยู่กับตัวละครแต่ละตัว บางตัวละครก็มีความยากที่จะเลือกท่า pose เป็นพิเศษ เพราะในบางมุมก็จะดูไม่ออกว่าตัวละครนั้นคือตัวอะไร บางตัวละครก็เหมาะที่จะโชว์จากมุมด้านหน้า แต่บางตัวละครก็เหมาะที่จะโชว์จากมุมด้านข้างมากกว่า บางตัวละครถึงกับต้องมีการโกงในการออกแบบทรงผม เพื่อให้เข้ากับท่า pose และมุมกล้องที่หลากหลาย โดยหลายครั้งก็จะมีคนแกล้งไปกอดูแอนิเมชันแบบช้าๆ แล้วก็แคปภาพในจังหวะที่ไม่ใช่ key pose ของตัวแอนิเมชันออกมา ก็จะได้หน้าตาหรือท่าทางของตัวละครที่ดูตลกๆออกมาบ้าง กลับมาที่ MV ของเพลงเทพเจ้าโลลิ ความพิเศษในการเต้นของอุยจัง ในระหว่างที่แอนิเมชันกำลังเดินหน้าอยู่อย่างต่อเนื่อง ในทุกๆเฟรม ท่า pose ในทุกเฟรมนั้นแทบจะเป็นท่าที่ดึงเสน่ห์ของตัวละครออกมาได้หมดทุกท่าเลย ขนาดท่าบางท่าที่ไม่ใช่ key pose ยังสามารถดึงเสน่ห์ของตัวละครและมีท่าทางที่ชัดเจนได้ ซึ่งการทำแอนิเมชันให้มีท่า pose ที่สวยเกือบตลอดเวลา และทำให้จังหวะของแอนิเมชันมีความลื่นความ smooth ไประหว่างนั้นด้วย บอกเลยว่าไม่ง่าย ขนาดแอนิเมชัน3มิติบางอัน ยังต้องมีการยืดหรือการแหกโมเดลของตัวละครเพื่อแลกกับความลื่นไหล แต่ใน MV ของอุยจังไม่ได้เลือกที่จะใช้วิธีนั้น แต่วิธีแรกที่เขาใช้คือการโกงตำแหน่งเท้า เนื่องจากตัวละครของอุยจัง มีขนาดหัวที่ใหญ่ถึง1ใน 3 ของขนาดตัว นักทำแอนิเมชันนั้นได้รู้ดีว่าสายตาของคนดูจะจดจ่อไปที่ส่วนบนของตัวละครเป็นหลัก ดังนั้นถ้าหากตำแหน่งเท้าจะมีการเลื่อนผิดปกติสักหน่อยก็ไม่เป็นไร ส่วนใหญ่แล้วแอนิเมชัน2มิตินั้น นักทำแอนิเมชันก็จะไม่ได้เก็บรายละเอียดความ smooth ได้ครบทั่วทั้งร่างกายของตัวละครอยู่แล้ว ถ้าเรานำแอนิเมชันที่ smooth มากๆแต่ละอันมาดูให้ดีๆ เป็นภาพช้า ก็จะมีบางส่วนในร่างกายของตัวละครที่จะมีการกระตุกอยู่บ้าง แต่นักทำแอนิเมชันเหล่านั้นก็ได้ปล่อยผ่านมันไป ไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาเผางาน หรือไม่ใส่ใจรายละเอียด แต่การเก็บรายละเอียดทั้งตัวนั้นมันกินเวลามากเกินไป แม้ว่าตำแหน่งเท้าของอุยจัง จะผิดตามหลักความเป็นจริงอยู่บ้าง แต่ก็แลกมาความลื่นไหลในส่วนบนของตัวละครที่ดึงดูดสายตาคนมากกว่า เทคนิคอย่างที่ 2 คือการใช้จังหวะการเด้งดึง โดยปกติในการทำแอนิเมชันจะมีการจัดการพื้นที่ความห่างของภาพในแต่ละเฟรม พื้นที่ความห่างของภาพในแต่ละเฟรม จะเป็นตัวกำหนดว่าการขยับนั้นจะเร็วหรือช้า นักทำแอนิเมชันเรียกสิ่งนี้ว่า spacing spacing นั้นถ้ายิ่งมีพื้นที่ความห่างจากเฟรมที่แล้วน้อยเท่าไหร่ ก็จะยิ่งบังคับให้นักทำแอนิเมชันนั้นต้องพยายามคุมมวลของตัวละคร เพื่อให้ใกล้เคียงกับภาพวาดในเฟรมก่อนหน้ามากที่สุด และนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ฉากแอคชั่นของแอนิเมะญี่ปุ่นในปัจจุบัน ใช้มุมกล้องที่มีความหวือหวาอลังการและรวดเร็ว ด้วยมุมกล้องที่รวดเร็ว และความสามารถของตัวละครที่มีความเร็วเกินมนุษย์ จะช่วยให้มีพื้นที่ระหว่างเฟรมที่ค่อนข้างเยอะ และลดงานของนักทำแอนิเมชันลง ไม่เหมือนแอนิเมะญี่ปุ่นในสมัยก่อนๆ ที่มักจะไม่ได้ใช้มุมกล้องที่รวดเร็วมากนะแต่จะไปหนักการวาดภาพหลายๆเฟรมที่ต้องมาพยายามคุมมวลของตัวละคร ให้ยังดู smooth และคงหน้าตาตัวละครเดิมจากเฟรมที่แล้ว การใช้จังหวะเด้งดึงก็จะเป็นวิธีการเพิ่มช่องว่างระหว่างเฟรมขึ้นมาในช่วงเวลาอันสั้น นั่นทำให้อุยจังสามารถเปลี่ยนท่า pose ได้อย่างรวดเร็ว การขยับของตัวละครที่ smooth แต่แหกหลักฟิสิกส์ในโลกความเป็นจริง เป็นเหตุผลว่าทำไมท่าเต้นนี้ถึงสามารถเต้น cover ได้ยากแอนิเมชันการเต้นของอุยจัง ใช้การมองช่องโหว่ในพื้นที่ที่จะดึงดูดสายตาของคนดู และการเด้งดึงเพิ่มช่องว่างระหว่างเฟรม เพื่อที่จะข้ามท่า pose ที่ไม่ชัดเจน และไปสู่ท่า pose ของตัวละครที่สวยงามได้เร็วที่สุด ผมบอกได้เลยว่าไอหมอนี่มันอัจฉริยะ
Are you winning, son?
ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดลิงก์ YouTube ที่อยู่ใต้คอมเมนต์แล้วไป Subscribe กันด้วยนะครับ เพราะ Facebook มันเปิดทำรายได้ไม่ได้ ขอบคุณครับ